สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่ค่ะ เป็นโถน้ำมนต์นะคะ มี 2 รุ่นค่ะ มีรุ่นหัวจุกกับรุ่นลูกพลับค่ะ มาดูรายละเอียดทั้ง 2 รุ่นนี้กันเลยนะคะ ผอมสูงแบบซ้ายมือเรียกว่ารุ่นจุกนะคะ ส่วนขวามือเรียกว่ารุ่นลูกพลับค่ะ ความสูงสินค้าประมาณตามนี้เลยนะคะ รุ่นจุกจะสูงกว่ารุ่นลูกพลับเล็กน้อยนะคะ สินค้านี้ส่งพัสดุก็ได้เรียก Grab มารับก็ได้นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดส่งได้ไม่มีปัญหาค่ะ ต่อไปวัดขนาดปากให้ดูนะคะ ขนาดสินค้าก็ตามนี้เลยนะคะ รูปทรงของฝาก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ตัวพลับมันจะกลมๆอ้วนกว่านะคะ ตัวจุกมันจะออกผอมๆค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางสินค้าตามนี้เลยค่ะ มันจะไม่ได้เป็นลักษณะฝาเกลียวแบบหลายๆท่อนหมุนนะคะ มันจะเหมือนกับวางประกบไปแล้วก็แนบชิดแบบนี้นะคะ ลูกพลับก็เหมือนกันจะแนบติดสนิทแต่ไม่ได้เป็นเกลียวนะคะ จะมีรอยบากเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ติดแน่นดีค่ะ ต่อไปชั่งกิโลให้ดูทั้งสองรุ่นเลยนะคะ รุ่นหัวจุกจะเบากว่ารุ่นลูกพลับเล็กน้อยนะคะ ลูกพลับมันจะคล้ายๆทรงบาทนะคะ บางคนก็เรียกว่าทรงบาทค่ะ ให้ดูด้านล่างสินค้าถอดแยกชิ้นกันไม่ได้นะคะ ตัวมันติดกันไปหมดเลยค่ะ แยกได้แค่ฝากับตัวแค่นั้นเลยค่ะ ฐานมันติดไปกับตัวเลยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าสั่งกันได้เลยนะคะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 LINE ร้าน @saphanboon109 ค่ะ ส่วนราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ